เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS
อ่าค่ะต่อไปเรียกว่าสาวสวยคนนี้เนี่ย
อืม
ถ้าพูดถึงเรื่องของรอยยิ้ม
ครับ
และดวงตา
โอ้โห
คือสะกดเลยอ่ะเอาบอกว่าส้มหยุดเนี่ยคืออันนี้ไม่ต้องรอส้มเลย
อ่า อันนี้ไม่ต้องรอส้มเลย
แค่เธอยิ้มปุ๊บแล้วก็ส่งสายตาไปเนี่ยนะคะทุกอย่างต้องหยุดเลยนั่นก็คือสาวพอลล่าเทเลอร์โอ้โห
โอ้ตายแล้วยิ้มละลายใจหนุ่มๆนะ
ละลายมากขนาดผู้หญิงด้วยกันนะแม่เวลานั่งมองเธอยิ้มเงี้ยมันรู้สึกเหมือนแบบตายแล้วเนี่ยเหมือนไม่ใช่มนุษย์เหมือนเป็นตุ๊กตา
เออ ครับ เหมือนเป็นตุ๊กตาบายอ่ะเออตุ๊กตาบายแบบแบ๊ว
ใช่ แล้วยิ่ง เนี่ยแล้วแต่งเวอร์ชันนี้เนี่ยนะคะโอ้โหสวยน่ารักมากๆอืมใครจะรู้เนาะมีมีลูกแล้วเนาะ
ๆโอ
ยังเป็นสาวสวยไว้
้ แล้วลูกก็น่ารักด้วยนะลูกสาว
น่ารักมากนะคะ
ครับ
อ่ะคุณพอลล่าอ่ะคุณพอลล่าเทเลอร์นะคะเขามาเนรมิตเกี่ยวกับเรื่องของความขาวความปั๊วะความปังของเขาครั้งนี้เนี่ยก็คือต้องบอกว่ามันเป็นการแต่งหน้าแนวใหม่นะคุณผู้ชมค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวเนี่ยอย่างคุณพอลล่าเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเขาค่อนข้างที่จะกลับมารับงานแล้วก็ไปออกรายการเยอะมากขึ้นนะคะแล้วก็ในเรื่องของการร้องเพลงอย่างที่บอกว่าเธอก็มาจากการเป็นนักร้อง
อืม อืม อ่า
เนาะเพราะฉะนั้นแล้วเสียงเพลงต่างๆโอ้โหก็จะเป็นอะไรที่แบบเพราะเสนาะหูมากๆจริงๆนะคะแต่ทีนี้หลายๆคนนะคะก็ยังบอกว่าคิดถึงนะคะอยากจะให้กลับมามีผลงานละครมีหนังมีภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่แน่นะเดี๋ยวหลังจากสถานการณ์โควิดคลี่คลายลงเพราะตอนนี้การถ่ายทำหรือการอะไรต่างๆที่มันเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่ๆก็ค่อนข้างจะทำได้ยากไง
ครับ อืม อ่า
เนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็นี่แหละดูนี่กันไปก่อนเลยนะคะลุคเขาจะเหมือนแบบตุ๊กตาฝรั่งนะคะที่บอกว่าโอ้โหสวยสะกดสวยหยุดจริงๆอ่ะน่ารักมากเลยนะคะอ่ะก็ลองไปติดตามกันได้นะคะอันนี้ก็คือภาพผลงานล่าสุดของเอ่อสาวพอลล่ามาฝากกัน
เออ จำได้เลยตอนนั้นที่เล่นภาพยนตร์กับคุณฟิล์มรัฐภูมิเนาะที่ไปถ่ายทำกันที่ปายอ่ะ
อ่า เรื่องอะไรนะใช่
ใช่ไหมะ
Sex Phone ไหม
ไม่แน่ใจอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่ไหมะ
อะไรสักอย่างนึงอ่ะ
คือไปถ่ายทำกันที่ปายแล้วแบบวิวบรรยากาศ location สถานที่แบบ
ดีมาก
สวยมากแล้วจนคนแบบว่าอินตามแล้วก็ติดตามไป
แม่มัน
ถ่ายทำไปแบบว่าไปในสถานที่จริงเลยอ่ะ
เออเดี๋ยวนอนไม่หลับเดี๋ยวต้องดูนะว่าเรื่องอะไรไปดูไปจริงๆไปดูย้อนหลังกันได้นะ
เออ เรื่องอะไรไหนดูซิ เรื่องอะไรที่เขาเขาเขาเล่นคู่กันอะภาพยนตร์อ่ะลอง
อ่ะเดี๋ยวนะนะคะ
search ดูซิ
นี่ ตรึง
เรื่อง
Sex Phone
Sex Phone เออ
คลื่นเหงาสาวข้างบ้านอีตั้งรั่บไปหนึ่งคะแน
ใช รับไปเลยหนึ่งคะแนนมงลงจ้ะวันนี้
น ไม่เพราะว่าตอนนั้นเราก็ติดตามทั้งคุณพอลล่าด้วยแล้วพอดีพี่ฟิล์มด้วยโอ้โหเขาแบบมันดู
เออ
match อะตอนนั้นอะ
เนาะเคมีมันดูเข้ากัน
ใช่นะคะจริงๆไปดูย้อนหลังกันได้อยู่นะตอนนี้นะคะถ้าใครคิดถึงผลงานของคุณพอลล่านะจ๊ะ
ครับ อืม
เหตุเกิดเป็นข่าว ดูมายาฮอตนิวส์